ชัดแล้วรภัสสรอดีตสสปชนสะใภ้บ้านใหญ่ลำปางย้ายซบเพื่อไทยปักป้ายหาเสียงคู่ยศชนัน เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่จังหวัดลำปางบรรยากาศของการเตรียมตัวลงสู้ศึกเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ว่าที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคการเมืองเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะลงชิงชัยในครั้งนี้กันหลายคนซึ่งส่วนใหญ่จะเปิดตัวประกาศแนะนำตัวผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะทางสังคมออนไลน์ Facebook กันเป็นส่วนมาก แต่ขณะนี้ถือว่าเป็นป้ายแรกของป้ายหาเสียงของผู้เตรียมตัวลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตในพื้นที่จังหวัดลำปางที่พบเห็นลงติดตั้งในหมู่บ้านศาลาตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางคือป้ายของนางสาวรภัสสรนิยโมสถหรือมิ้งอดีตสสพรรคประชาชนที่เตรียมจะลงสมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้ในนามพรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งที่ 4 ของจังหวัดลำปางซึ่งมีพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเกาะคาสบปราบเสริมงามเถินและแม่พริก โดยป้ายหาเสียงของนางสาวรภัสสรว่าที่ผู้สมัครรายนี้มีภาพคู่นายยชนันท์วงศ์สวัสดิ์ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมสโลแกนว่าเพื่อไทยทำได้ สำหรับนางสาวรภัสสรนิยโมสถอายุ 34 ปีถือเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสสลำปางเขต 4 เป็นครั้งแรกในนามพรรคก้าวไกลหลังจากถูกยุบพรรคก็มาอยู่พรรคประชาชนซึ่งในการเลือกตั้งเมื่อ 3 ปีก่อนได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นจำนวน 47,027 คะแนนกระทั่งคบหาดูใจกับนายธนาธรโล่สุนทรสสลำปางเขต 2 พรรคเพื่อไทยลูกชายคนเล็กนายไพโรจน์โล่สุนทรสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยบ้านใหญ่ทางการเมืองในจังหวัดลำปางก่อนแต่งงานกันและมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 โดยมีนายทักษิณชินวัตรและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาร่วมอวยพรด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากมีการประกาศยุบสภานางสาวรภัสสรก็ได้โพสต์ประกาศทางโซเชียลมีเดียว่าขอยุติบทบาทการทำงานกับพรรคประชาชนแม้บทบาทในสภาชุดนี้จะสิ้นสุดลงแต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนหลายเรื่องได้รับการแก้ไขแล้วหลายเรื่องมีความคืบหน้าไปมากหลายเรื่องอยู่ในระหว่างการแก้ไขของหน่วยงานและหลายเรื่องที่ยังคงอยู่ในกระบวนการไม่แล้วเสร็จ และเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ในการทำงานเพื่อพี่น้องชาวลำปางและประชาชนจึงจะยังยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสและตั้งใจเป็นปากเป็นเสียงให้ทุกคนเหมือนที่ผ่านมา การที่ยุติการทำงานกับพรรคประชาชน การตัดสินใจดังกล่าวไม่ใช่เพราะอุดมการณ์เปลี่ยน และไม่ใช่เพราะต้องการผลประโยชน์ใดๆ แต่เป็นเรื่องของความสบายใจของทุกฝ่าย ทั้งสมาชิกพรรค ทีมงานจังหวัด กรรมการบริหาร และต่อตนเอง ทั้งนี้หลังจากที่มีการโพสต์ประกาศออกไป ชาวลำปางต่างแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และเดากันไปต่างๆ นานา โดยเฉพาะการเดาว่านางสาวรภัสสรต้องย้ายพรรคแน่นอน กระทั่งในพื้นที่จังหวัดลำปางล่าสุดขณะนี้ก็มีความชัดเจนว่านางสาวรภัสสรได้ย้ายเข้าสังกัดพรรคเพื่อไทย และเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสลำปางเขต 4 ในเขตเดิมทันที